When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup.
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆลุงป้าน้าอานะครับ มิตรรักนักสะสมนะครับ ที่ชอบ สะสมแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญครับไม่ได้เจอกันนานครับ ก็ถือว่า ทางช่องนะครับมีสิ่งดีๆมาฝาก มิตรรักนักสะสมนะครับว่า ทางช่องนะครับมี ให้นะครับมีธนบัตรนะครับมาให้มิตรรักนักสะสมได้ รู้จักนะครับว่า แบงค์แบบไหนนะครับที่มีราคานะครับและก็สามารถเพิ่มมูลค่านะครับในการที่เราเก็บสะสม แบงค์เก่าเหรียญเก่ามานะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่นะครับมีแบงค์อยู่แล้วนะครับมีธนบัตรที่สะสมเหรียญหรือว่า สะสมเกี่ยวกับ เหรียญกระสาบองค์พ่อร.9นะครับ หรือไม่ก็เป็นองค์ร.10ก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นในณขณะนี้ครับทางช่องก็มี ข้อมูลนะครับและก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เพื่อเก็บสะสมนะครับถ้าใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับ เราไปชมนะครับรายละเอียดที่ จะให้เพื่อนๆนะครับได้สังเกตนะครับว่า ธนบัตรแบบไหนนะครับมีมูลค่านะครับและทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ คนส่องเหรียญ Family นะครับซึ่ง อัปเดตนะครับอัปเกรดนะครับ ช่องนะครับขึ้นมานะครับเราไปชมเลยครับว่า ธนบัตรที่ทางช่องได้เปิดรับซื้อนะครับ เพื่อเก็บสะสมนะครับทางช่องไม่ใช่ร้านรับซื้อโดยตรงนะครับเป็นแค่ผู้สะสมนะครับและเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเหรียญครับเพื่อนๆฟังให้ชัดเจนนะครับว่าทางช่องคนส่องเหรียญไม่ใช่ร้านรับซื้อเหรียญนะครับ เป็นแค่ ผู้ที่ให้ข้อมูลนะครับข้อมูลเหรียญและอยากเก็บสะสมธนบัตรนะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนสังเกตดีๆนะครับว่า ธนบัตรแบบนี้นะครับ ที่ทางช่องนะครับ อยากจะเก็บสะสมก็คือ เป็น ลักษณะก็คือนะครับ มีเลข9ครับเพื่อนเห็นไหมครับ ขึ้นต้นด้วยเลข9แล้วก็ลงท้ายด้วย เลข9นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆใครมีนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทาง LINE แอดได้เลยนะครับกับทางช่องคนส่องเหรียญนะครับ ยินดีนะครับที่จะ รับซื้อนะครับท่าน ในราคา
Stay a minute.
ใบละ20 บาทนะครับ รวมต้นทุนก็คือ120 บาทนะครับ ก็เหมือน คล้ายๆกับ การลงทุนนะครับกู้เงินนะครับเห็นไหมครับกู้เงินนอกระบบร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละ20นะครับก็จะพอๆกันแต่แค่ความแตกต่างก็คือ มีเลข9ที่ขึ้นต้นและก็ลงท้ายนะครับ ทางช่องยินดีที่จะรับซื้อท่านนะครับในราคา120 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นองค์พ่อร9นะครับองค์พ่อร9ถ้ามี9ขึ้นต้นนะครับแบบนี้นะครับแต่ด้านบนยังไม่รับนะครับ ตอนนี้ทางช่องรับเฉพาะ ธนบัตรใบละ100 บาทเท่านั้นนะครับธนบัตรใบละ100 บาทเท่านั้นเพื่อนๆฟังให้ชัดๆนะครับว่า ขึ้นต้นเลข9ตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับถ้าเป็นธนบัตรองค์พ่อร9จะรับซื้อในราคา130 บาทนะครับ130 บาทถ้าขึ้นต้นด้วย เลข9กับลงท้ายเลข9นะครับถ้าเป็นองค์ร10แบบนี้นะครับ สภาพก็ขอให้นะครับดูดีลักษณะประมาณนี้นะครับก็รับไปเลย120 บาทนะครับ ไม่เสียค่าโอนนะครับไม่เสียค่าโอนนะครับ ใครมีลองหาดูนะครับว่าธนบัตร แบบนี้นะครับ มีมูลค่า120 บาทนะครับและถ้าเป็นขององค์พ่อร9จะมีมูลค่า130 บาทนะครับ เพื่อนๆก็รวบรวมมานะใครมี ธนบัตรแบบนี้นะครับ ติดต่อมาทาง LINE แอดกับทางช่องคนส่องเหรียญได้เลยนะครับพูดตรงๆเลยว่า ไม่มีร้านรับซื้อนะครับแบบนี้นะครับมีแต่ทางช่องคนส่องเหรียญ Family เท่านั้นนะครับยินดีนะครับที่จะ รับซื้อท่านนะครับเพื่อนๆมี หลายๆใบนะครับรวบรวมมา ให้ทางช่องนะครับส่งมาให้ทางช่องได้เลยนะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆส่งมาแล้วนะครับโชว์สลิปนะครับการโอนการ ส่งมานะครับทางช่องก็จะ โอนเงินไปให้ท่านทันทีเลยนะครับโอเคครับสำหรับข้อมูลนี้น่าจะชัดเจนนะเอาแบบสั้นๆนะครับ ยินดีครับที่ จะให้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์และก็ ธนบัตรของไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับเกี่ยวกับ การรับซื้อธนบัตรที่ขึ้นต้นด้วย9และลงท้ายด้วย9ไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับนะอย่าลืมหากันนะครับสวัสดีครับ